มา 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 มากินเยี่ยกินลำ ชมย้อนหลังให้ได้เด้อ ยายนงขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า ถึงเวลาแล้วจ้า ป้าต้องเกลี่ยทุกวันทุกวัน ไม่มาวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีให้สิเบิ่งโทรศัพท์ยุ่งยากนำครอบนำครัว ไล่อยู่เฮียนได้มาชม ไร่นี้ก็ได้ ทำอะไรคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาจ้า เร็จด้วยจ้า มีน้ำช่วงมีฝ้ายไปเบิ่งปูเบิ่งปลาไป ตามเรื่องตามราว ความสบายของเราจ้า ยายนงขอสวัสดีลงแค่นี้ละ ขอให้มีความสุขความเจริญ ทำได้เพี้ยนๆ เราต้องสู้ไปด้วยกัน เราจะเอาเงิน ก็บ่สบาย ไล่อยู่ห้องน้ำสบายใจดี นั่งชมวิว มีน้ำช่วงมีฝ้ายไปเบิ่งปูเบิ่งปลาไป ตามเรื่องตามราว ความสบายของเราจ้า เร็จด้วยจ้า จับเถื่อต้นสูงซื่อๆ บ่จับ เปิดหน้าเปิดตาให้ AI ได้เห็น ให้เพี้ยนๆ ผู้เข้ามาใหม่ได้เห็นหน้าเห็นตา โอ้ย บักพร้าวต้นนั้นน่ะดกอะแท้วะ สูงอะไรยิ่งดก สูงเอ๋ย ปลามากินเหยื่อกินเบ็ด ไม่ได้ตึกได้เสร็จมากินปลาเลย ไปแล้วก็จะไปอาบน้ำนอน ยายนงรู้อยู่จ้าแต่ก็มีเวลาแค่นี้ มากิน อาหารการกินป่าเอ๋ย ปลา สวัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคน สวัสดีท่าน AI สวัสดีหน่วยงาน ได้ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเบิ้งยายนงได้เด้อ โอ้ยบักพร้าวต้นนั้นน่ะดกอะไรวะ สูงอะไรยิ่งดก สูง ห้องน้ำเป็นสิ่งที่เยือกเย็น ที่มีความสุขที่สุดจ้าสำหรับยายนง วันไหนก็มีแต่คืนขมคืนขม เกี่ยอะไร ปลาก็จะไม่โต งานมือนี้ เล็ดด้วยจ้า ขอบคุณจ้า ท่านผู้ชม ถึงเวลาแล้วจ้า ปลาต้องเกลี่ยทุกวันทุกวัน บ้านสวนลุ่มลื่น มื่อนี้กามาให้อาหารปลาคือเก้า ได้ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเบิ้งยายนงได้เด้อ มาเปิดบ้านเปิดส่ง ดันยายนงได้เด้อผมย้อนหลังให้ได้เด้อ ยายนงขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า มีความเย็นความสบาย เลยต้องมาอยู่ที่น้ำเสมอเสมอ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีให้สิเบิ่งโทรศัพท์ยุ่งยากนำครอบนำขัว มีความเย็นความสบาย เลยต้องมาอยู่ที่น้ำเสมอเสมอ บ้านสวนลุ่มลื่น มื้อนี้ก็มาให้อาหารปลาคือเก่า เกี่ยบ่ได้ ปลาก็จะไม่โต ชมย้อนหลังให้ได้เด้อ ยายนงขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า เกี่ยบ่ได้ ปลาก็จะไม่โต ก็บ่กินหน่วยซ้ำใด เอ๋ยปลามากินเหยื่อกินเบ็ด ไม่ได้ตึกได้เสร็จมากินปลาเลย ยายนงรู้อยู่จ้าแต่ก็มีเวลาแค่นี้ ยายนงรู้อยู่จ้าแต่ก็มีเวลาแค่นี้ ทุกคน ไปเรื่อยๆ มื้อนี้บรรยากาศดีขันผู้ได้บ่มามื้อนี้กระโสมย้อนล่างให้ใหญ่นงเลยเด้อ ระบบพัน AI ก็ได้ ดันยายนงไปสู่จุดหมายปลายทางที่สำ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีให้สิเบิ่งโทรศัพท์ยุ่งยากนำครอบนำขัว ไม่มาวันนี้ที่มัดกันให้ได้ เราต้องทำให้ได้ทุกคนทุกคน ขอโทษได้ไล่เด้อ ใครไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็ขอโทษจับเถอะต้นสูงซื่อๆบ่จับ เกี่ยบ่ได้ ปลาก็จะไม่โต โอ้กระปุกกระคืนคมมัน โอ้กระปุกกระคืนคมมัน สวัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคน สวัสดีฮั่น AI สวัสดีหน่วยงานทุกคน ไปเรื่อยๆจะมาเปิดบ้านเปิดส่อง ดันยายนองได้เด้อโอ้ยบักพร้าวต้นนั้นน่ะดกอะไรเอาอะ สูงอะไรยิ่งดก สูง ยายนองข้อสวัสดีลงแค่นี้ละ ขอให้มีความสุขความเจริญ ทำได้พูด เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีให้สิเบิ่งโทรศัพท์ยุ่งยากนำครอบนำ